สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราโครงการ CFO พบผู้ประกอบการประจำเดือนเมษายน 2567 ค่ะ และวันนี้นะคะทางเราได้มีโอกาสนะคะ มาพบผู้ประกอบการนะคะอารีเซรามิกนะคะ ซึ่งมีครูเล็กนะคะ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ซึ่งอารีเซรามิกเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้และจำหน่ายเครื่องประดับนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณครูนะคะ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อน แล้วก็บอกสถานที่ตั้ง แล้วก็เล่าประวัติความเป็นมาของกิจการนะคะ ว่าเริ่มต้นมายังไงนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อครูเล็กนะคะ เป็นเจ้าของอารีเซรามิกค่ะ อารีเซรามิกเนี่ยจะอยู่บ้านหนองยางค่ะ บ้านเลขที่ 439 หมู่ 8 ตำบลชมพู อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง พื้นเพครูเล็กเนี่ยเป็นคนภาคกลางค่ะ เป็นคนพิจิตร แต่ สมัยตอนเป็นเด็กอะค่ะ ตอนเป็นวัยรุ่นนะคะครูเล็กมาเรียนหนังสือ แล้วก็ได้มาทำงานเกี่ยวกับเซรามิกเนี่ยค่ะ มีความชื่นชอบ ก็เลยทำโรงงาน คือไม่ได้ จริงๆแล้วเนี่ยครูเล็กอะจบการตลาด ไม่ได้จบเซรามิกมาโดยตรงนะคะ แต่ทำเซรามิกเนี่ยเพราะความชอบ ในอดีตเนี่ยครูเล็กเนี่ยทำเป็น ถ้วยน้ำจิ้มค่ะ แล้วก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆ จนปัจจุบันเนี่ยทำเครื่องประดับ
ค่ะ ทีนี้นะคะอยากจะให้คุณครูนะคะว่าแนะนำผลิตภัณฑ์เด่นของทางร้านนะคะ ว่าปัจจุบันเนี่ยสินค้าที่เป็นที่นิยมของทางร้านนะคะเป็นสินค้าประเภทไหนอะค่ะ
ตอนนี้สินค้าที่นิยมของอารีเซรามิกนะคะ ก็มีกระดุมเป็นเครื่องประดับพวกสร้อยคอ ต่างหู กำไล พวกนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ งานเหล่านี้เป็นงานทำด้วยมือ 100% เลยนะคะ ทำจากเซรามิกเผาในอุณหภูมิ 1,200 องศา มีความแข็งเท่ากับหินเลยค่ะ หลักๆแล้วเนี่ยดินเนี่ยเป็นดินเผาลำปางทั้งหมดเลยนะคะที่ครูเล็กใช้
อืมคุณครูขาอยากจะถามหนึ่งว่าอย่างเครื่องประดับพวกนี้อะค่ะ ระยะเวลาในการทำนะคะคุณครูมันใช้ระยะเวลานานไหมคะตั้งแต่แบบที่เริ่ม
เริ่มเลยนะคะก็อย่างทำสร้อยเส้นนี้นะคะ
ค่ะ
ถามว่ายากไหมไม่ยากมากแต่มันใช้เวลาค่ะ ก็เราเริ่มต้นจากการปั้นก่อนเนาะ ปั้นอย่างเงี้ยค่ะ ปั้นลูกปัด พอปั้นมาเสร็จเนี่ยเราก็จะต้องผึ่งลมไว้ประมาณ2วันให้มันแห้งอะค่ะ พอมันแห้งเสร็จเราก็เอาไปเผา เอาไปเข้าเตาบีทเผารอบแรก ในอุณหภูมิ 800 องศาใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมง กว่าจะเอาออก กว่าจะเปิดเตาออกได้ก็อีก4ชั่วโมง เสร็จแล้วเนี่ยพอเปิดเตาได้เนี่ยเราก็เอาออกมาเช็ดทำความสะอาด คือจะวาดก็วาด ถ้าจะเคลือบก็เคลือบเลย แล้วก็เข้าเตาเผาอีกรอบนึง ก็คือเรียงใส่แผ่นนะคะ เข้าเตาเผาอีกรอบนึง เผาในอุณหภูมิ 1,200 องศา จะใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมง แล้วรอให้เย็นอีก 7 ชั่วโมงค่ะ
อืมแสดงว่า
ใช้เวลามาก
1 ชิ้นนี่คือใช้เวลา
ประมาณ 7 วันเลยค่ะ
เกือบอาทิตย์หนึ่งเลยนะคะกว่าจะได้งาน1ชิ้นนี้นะคะพอดีอยากจะกระซิบถามคุณครูหน่อยค่ะคุณครูว่าชิ้นหนึ่งเนี่ยราคาประมาณกี่บาทคะถ้าขายจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไปอะค่ะ
ค่ะ 259 บาทค่ะ
อืมอย่างเซตเนี้ยค่ะอันนี้คือได้ทั้งเซตตรงนี้ไหมหรือ
ได้เฉพาะสร้อยข้อมือค่ะ
อ๋อได้เฉพาะสร้อยข้อมือนะคะแล้วก็คุณครูบอกว่าก็จะมีแพ็กเกจบรรจุให้นะคะซึ่งชิ้นหนึ่งเนี่ยใช้เวลาทำประมาณ7วันนะคะราคาต่อชิ้นก็ประมาณ250บาทซึ่งราคานะคะคุณครูก็อาจจะแตกต่างตามลวดลายนะคะใช่ไหมคะ
แต่มีกล่องใส่ให้นะคะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ตัวอย่างนะคะ ทีนี้คุณครูขาอยากจะถามว่าในการผลิตสินค้าเซรามิกประเภทหนึ่งอะค่ะชนิดหนึ่งเนี่ยคุณครูได้ใช้เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆได้เข้ามาช่วยไหมคะเช่นเครื่องจักรเครื่องอบประมาณเนี้ยค่ะ
ใช้แต่เตาเผาค่ะเตาเผาเซรามิกเผาแก๊สเนี่ยค่ะแล้วอย่างอื่นนี่ก็ทำด้วยมือหมดเลย
อืม แสดงว่าคืออย่างอื่นเนี่ยไอ้พวกลวดลายอะไรนี่คือใช้ handmade หมดเลยแล้วที่ใช้เทคโนโลยีพวกเครื่องจักรเข้ามาคือพวกเตาอบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างเดียวนะคะ
อย่างเดียว
ทีนี้หนูจะถามหน่อยว่าในอีกอนาคตข้างหน้าเนาะอีก6เดือนข้างหน้าคาดว่าสินค้าเซรามิกประเภทเครื่องประดับที่คุณครูผลิตอยู่อะค่ะคาดว่าอนาคตเนี่ย จะมีลูกค้ามาเพิ่มมากขึ้นไหมมีแนวทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไหมว่าจะต้องออกแบบลวดลายใหม่หรือออกแบบรูปลักษณ์ขนาดหรือว่าประเภทสินค้าประเภทอื่นยังไง
ก็ตั้งใจว่าจะ ปรับเป็นตัวเนี้ยค่ะปัจจุบันเนี่ยมันเป็นโลหะเนาะ
ค่ะ
จะเปลี่ยนเป็นเงินทั้งหมด
อืม
เหมือนตัวเนี้ยค่ะตัวเนี้ยเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะแต่กำลังเริ่มคิดแต่ภายใน6เดือนนี้คาดว่าจะเป็นเงินทั้งหมด
ค่ะทีนี้ถ้ากรองเปลี่ยนเป็นเงินหมดเงินก็เป็นมันจะราคาสูงกว่าโลหะอยู่แล้วใช่ไหมคะทั้งนั้นก็คือมันก็จะทำให้ต้นทุนของเราเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่นั้นราคาสินค้าก็อาจจะเพิ่ม
ก็ค่ะ
ตามลักษณะของวัตถุดิบที่นำมาผลิตนะคะคุณครู
ใช่ค่ะแล้วก็ครูเล็กกำลังเอาแก้วโป่งขามมาผสมด้วยค่ะแก้วโป่งขามนี่ก็เป็นของดีของจังหวัดลำปางนะคะตัวนี้ค่ะแก้วโป่งขามใช่
อืม อันนี้ ตัวนี้เป็นแก้วโป่งขามค่ะตัวนี้ค่ะตัวเม็ดขาวๆเนี่ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแก้วโป่งขามของดีของอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะซึ่งคุณครูก็อยากจะเน้นหมายถึงเป็นอัตลักษณ์ของลำปางด้วยนะคะซึ่งกระดุมนะคะที่คุณครูผลิตอยู่อะค่ะก็จะเป็นลายไก่นะคะลายช้างซึ่งไก่ขาวเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลำปางเช่นเดียวกันค่ะซึ่งตอนนี้ที่นิยมกันก็คือคุณครูทำกระดุมนะคะเป็นสีคลั่งนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะทางจังหวัดลำปางก็ได้รณรงค์นะคะให้ใช้ผ้าย้อมคลั่งนะคะเอามาตัดเย็บเสื้อผ้านะคะเพื่อเป็นสินค้าโปรโมทของจังหวัดลำปางแล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัดลำปางด้วยค่ะค่ะเมื่อสักครู่นะคะครูเล็กนะคะก็ได้อธิบายขั้นตอนกรรมวิธีในการผลิตเซรามิกของทางร้านแล้วนะคะทีนี้จะถามคุณครูว่าช่องทางการจำหน่ายของคุณครูอะค่ะว่าตอนนี้มีช่องทางการจำหน่ายในช่องทางไหนบ้างอะค่ะ
ใช่ ใช่ ไก่ ก็ออนไลน์นะคะก็ครูเล็กก็จะเปิดเพจค่ะเพจชื่อว่าอารีเซรามิกแล้วก็ Facebook ส่วนตัวชื่อครูเล็กอารีเซรามิกแล้วก็ TikTok ก็ใช้ชื่อครูเล็กอารีเซรามิกเหมือนกันแล้ววันทุกวันศุกร์อะค่ะครูเล็กจะไปขายที่ถนนวัฒนธรรมเสาร์อาทิตย์จะไปขายที่กองต้า
อื ม
หน้าหอศิลป์นะคะพิกัดหน้าหอศิลป์แล้วก็จะมีร้านอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าอยู่ชั้นหนึ่งค่ะ
ค่ะค่ะก็สำหรับลูกค้านะคะทั่วไปลูกค้าในจังหวัดลำปางนะคะหาก จะมาอุดหนุนร้านอารีเซรามิกนะคะก็อุดหนุนได้ที่ถนนวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ถนนคนเดินกาดกองต้าแล้วก็เซ็นทรัลลำปางนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปหรือว่าลูกค้าต่างจังหวัดนะคะก็สามารถอุดหนุนครูเล็กได้นะคะผ่านช่องทางนะคะ Facebook Facebook อารีเซรามิกแล้วก็ TikTok อารีเซรามิกค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณครูเล็กนะคะเป็นอย่างสูงที่ได้ให้โอกาสสำนักงานคลังจังหวัดลำปางได้เข้าพบผู้ประกอบการในเดือนเมษายนในเดือนนี้นะคะ สำหรับโครงการ CFO ผู้ประกอบการเดี๋ยวพบกันใหม่ในเดือนถัดไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเดือนถัดไปเราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับกิจการไหนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ